สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่รายการเช้านี้มีซิก มาฟังบริฟสั้นๆ แล้วเวลาไปเทรด วันนี้มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ ขอเริ่มต้นกันที่ข่าว Non-Farm Payroll เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่าพลิกล็อกออกมาดีกว่าคาดการณ์นะ จากที่เราได้คำนวณไว้นะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์หลายๆสำนักเนี่ยก็มองไว้ว่าน่าจะออกมาดีกว่าคาด แต่ไปๆมาๆนะครับ กลับกลายเป็นว่าตัวเลขออกมาแย่กว่าคาดการณ์นะครับ ออกมาเพียง ห้าแสนห้าหมื่น อ่า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนะครับ จากที่คาดการไว้ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน ตำแหน่ง แต่จริงๆเลขนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันดีกว่าครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วเนี่ย สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ตำแหน่งนะครับ แต่มันยังดีไม่เพียงพอเนาะ มันออกมาแย่กว่าคาดการณ์ ดังนั้นแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ ไม่ต้องสืบเลย ทำให้ตัว ยู เอส Dollar Index นะครับ ร่วงลงอย่างรุนแรงเลยนะครับ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ แท่งนี้นะ ก็ร่วงลงมาอย่างรุนแรงเลยนะครับ ส่งผลทำให้อ่าทองคำของเราเด้งขึ้นนะครับ ทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นนะครับ นี่นะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมา รวมไปถึงสกุลเงินต่างๆนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามทองคำ เอ ยู เอยนะครับ จะเป็น จี ยู นะครับ หรือจะเป็น อี ยู นะครับ ทุกตัวเลยนะครับ เด้งขึ้นหมดเลยนะ อย่างนี้ จี ยู ก็เด้งเห็นไหม อี ยู ก็เด้งนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ โอเค นี่คือ Non-Farm ที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็มีแนวโน้มนะครับว่าตัว ยู เอส Dollar Index เนี่ยจะอ่อนลงต่อได้ในวันนี้นะ แต่อาจจะ sideway ยึกยักหรือ rebound ก่อนแล้วค่อยลงก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ ต้องรอตลาดอเมริกาเปิดคืนนี้อีกทีนะ ทีนี้นะครับในส่วนของข่าวในตารางของเราในวันนี้เนี่ยข่าวตารางเศรษฐกิจที่จะประกาศออกมาวันจันทร์ที่ เจ็ด มิถุนายนเนี่ยไม่มีนะครับ ถือว่าเป็นวันที่เงียบๆวันหนึ่งเลยนะ ทั้ง Forex Factory และ Investing เนี่ยตรงกันนะครับ ก็คือไม่มีข่าวอะไรที่สำคัญมากนะ ก็จะมีแค่วันที่เป็น Queen's Birthday นะครับของทางนิวซีแลนด์ก็จะเป็นวันหยุดของทางประเทศนิวซีแลนด์นะครับ เพราะฉะนั้นสกุล เอ็น ยู ดี ใครเทรดก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งและการสภาพคล่องตลาดอาจจะหายไปบ้างนะ แต่สำหรับสกุลอื่นๆเทรดได้ตามปกตินะครับ ในส่วนของข่าวนอกตารางกันบ้างเนาะ เพราะว่าข่าวในตารางวันนี้ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนะ ขอเริ่มต้นกันที่ตัวนี้นะครับ ข่าวของ ตัวออสเตรเลียนดอลลาร์นะครับ คือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ทาง เอส แอนด์ พี เนี่ยเขาได้ปรับปรับนะครับ ปรับมุมมองนะครับ อัปเกรดนะครับจำถ้าใครจำได้นะครับ เราเคยบอกไปว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นะครับออสเตรเลียอาจจะโดนปรับเรตติ้งนะครับ ความน่าเชื่อถือเนี่ยหรือความน่าลงทุนจาก Triple A นะครับลงมา แต่ไปๆมาๆนะครับ เอส แอนด์ พี เขาทำการทบทวนอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่าเออ ออสเตรเลียนะครับยังคงได้ลำดับ เอ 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 นะครับ Triple A เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่านะครับเศรษฐกิจเนี่ยมีการกระโดด sharp ขึ้นมาเลยนะครับ กระโดดขึ้นมาอย่าง ดีเยี่ยมนะครับอย่างสูงเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยมองว่าเศรษฐกิจน่าจะยังสามารถทรงตัว stable ได้ดังนั้นจึงให้ Triple A เหมือนเดิมซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่ามันส่งผลต่อความน่าเชื่อถือต่อการลงทุนของระดับประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ส่งผลต่อสกุล เอ ยู ดี ที่มีโอกาสทำให้แข็งค่าขึ้นได้นะในวันนี้ นะครับแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้มีการแข็งค่าขึ้นอะไรมากนะครับแต่ข่าวนี้ถือเป็นแง่บวกนะ สำหรับต่อมานะครับเราไปดูข่าวอื่นกันบ้างก็ในช่วงของวันหยุดนะครับช่วงที่ผ่านมานะประมาณสัปดาห์ที่แล้วประมาณวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยนะครับก็ จี เจ็ด นะครับกลุ่มประเทศนะครับอุตสาหกรรมชั้นนำนะครับเจ็ดประเทศก็ได้ทำดีลประวัติศาสตร์นะเป็นดีลที่เรียกได้ว่าเป็น tax reform นะครับก็คือรัฐมนตรีนะครับกระทรวงการคลังนะครับของทั้งเจ็ดประเทศหลักๆอุตสาหกรรมใหญ่ๆของประเทศของทั่วโลกเนี่ยมาประชุมกันนะครับแล้วก็ได้ลงนะครับ agreement ร่วมกันนะว่าเราจะเก็บภาษีนะครับโดยที่มีภาษีเนี่ย corporate tax เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นมินิมัมนะครับจะไม่มีประเทศไหนในกลุ่ม จี เจ็ด ที่เก็บภาษีบริษัทเนี่ยต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันจะกระทบกับในส่วนของฝ้าของตลาดหุ้นนะแต่ว่าถามว่ากระทบมากไหมถ้าเป็นตลาดหุ้นอเมริกาอาจจะไม่ได้กระทบมากนะครับแต่ ถึงจะบอกว่าไม่มากเนี่ยแต่ก็นะดัชนีฟิวเจอร์ตอนนี้นะครับก็ ร่วงไปแดนลบเรียบร้อยแล้ว นะแต่ที่จะโดนมากกว่าเนี่ยมองว่าจะเป็นในส่วนของยุโรปนะครับที่จะโดนโอกาสในการที่ติดลบมากกว่านะตลาดหุ้นเพราะว่านะครับในหลายประเทศของยุโรปเนี่ยบางทีก็นะครับเก็บภาษีไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางประเทศปาไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างในอเมริกาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบนะยี่สิบกว่าอย่างเงี้ยถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วการที่ตั้งเกณฑ์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบกับนะครับบริษัทที่หรือประเทศที่เก็บภาษีสูงอยู่แล้วนะครับอาจจะไปกระทบกับประเทศเล็กๆประเทศที่ยังไม่ได้เก็บภาษีสูงนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้นะเขาก็จะมองว่ามันก็จะเป็นความแฟร์กับนะครับอุตสาหกรรมกับประเทศต่างๆทั่วโลกเลยนะถ้ามีระบอบภาษีที่เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งเลยทีนี้ในข่าวต่อมานะครับคุณเจเน็ตเยเลนนะครับรัฐมนตรีคลังของอเมริกาเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าการที่เราจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยบ้างเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกับประเทศนะถามว่าทำไมถึงพูดแบบนี้นะครับเพราะว่าคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยเขามองว่าแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยก็ แน่นอนมันอาจจะส่งผลนะครับทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อขึ้นมาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่มีอัตราเงินเฟ้อขึ้นมาดีกว่าไม่มีนะครับสู้ให้มีเงินเฟ้อและไปขึ้นอัตราดอกเบี้ยบ้างจะดีกว่าเพราะมันจะทำให้เศรษฐกิจกลับมาได้ดีกว่านะครับดีกว่าจะอยู่กันแบบไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีขึ้นแบบนั้นมันไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องถามเลยว่าความตั้งใจของรัฐมนตรีคลังอเมริกาเขาคิดยังไงนะครับเขาคิดแบบนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องเห็นเงินเฟ้ออยู่แล้วแน่ๆนะครับจากการกระตุ้นเศรษฐกิจเพียงแต่มันจะมาเร็วมาช้าแล้วเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่อันนี้ก็คือต้องมาติดตามดูกันต่อไปเรื่อยๆนะ ทีนี้ฟาก ของคริปโตเคอเรนซีกันบ้าง ข้ามมาที่ Bitcoin นะครับ ประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับ ประเทศนี้นะ เป็นประเทศในแถบอเมริกากลางนะครับ ประธานาธิบดีของประเทศเอลซัลวาดอร์เนี่ยบอกว่านะครับจะรับ Bitcoin เนี่ยเป็นเงินอย่างถูกกฎหมายแล้ว ถือว่าจะเป็นประเทศแรกเลยนะครับ ในโลกนี้ที่ออกมาเขาเรียกว่าทางการเนี่ยออกมานะครับรับ Bitcoin อย่างถูกต้องเองเลยออกมาประกาศเลยครับว่าจะรับ Bitcoin นะซึ่งประเทศอื่นๆเนี่ยก็ยังดูแบบเออออกเป็นกฎหมายบาง part บางนู้นบางนี่ใช่ไหมแต่นี้คือออกมาบอกตรงๆเลยว่าฉันจะเอา Bitcoin เป็นเงินถูกกฎหมาย เรื่องนี้ถามว่าส่งผลกับ Bitcoin ยังไงนะครับทำให้พุ่งขึ้นไหม จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ถึงกับทำให้ราคาพุ่งขึ้นขนาดนั้น แต่ก็ถือว่านับเป็นนะครับเรื่องที่ก็น่าสนใจนะมารอดูกันต่อไปนะครับว่าจะไปได้อีกเท่าไหร่นะและประเทศอื่นๆจะตามมาไหมนะครับ ปิดท้ายกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อาจจะอยู่ในส่วนของการเล่นน้ำมันนะก็ข่าวนี้นะครับรัสเซียและก็ซาอุเนี่ยออกมานะครับปฏิเสธการเรียกร้องนะครับเรื่องของการลดใช้ น้ำมันและก็ก๊าซพลังงานนะครับต่างๆ เพราะเขามองว่า ไอ อี เอ เนี่ยคือเขาเรียกว่าหน่วยงานนะครับที่รับผิดชอบด้านการนะครับดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับวิจัยแล้วก็นะครับคอยควบคุมนะครับปริมาณสิ่งแวดล้อมมลพิษต่างๆเนี่ย ไอ อี เอ นะหน่วยงานเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ net zero plan เนี่ยมัน unrealistic คือแผนที่จะลดการใช้คาร์บอนให้เหลือศูนย์เนี่ยมันมันไม่ค่อยนะครับ realistic เท่าไหร่ ดังนั้นรัสเซียกับซาอุก็เลยไม่เอา นะก็เหมือนไม่ไม่สนอ่ะดื้อนะครับไม่ไม่เอาใจไม่ไม่สนอะไรสิ้นละ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องมารอดูแล้วกันว่าเอ่อมันจะส่งผลยังไงต่อนะครับกับเรื่องของราคาน้ำมัน ก็ล่าสุดแล้วราคาน้ำมันเดี๋ยวขอไปดูนิดนึง นะครับ ราคาน้ำมันนะ ยู เอส Oil เนี่ยก็ล่าสุดก็ขึ้นไปแตะทำ high ได้ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญ นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาทำ high ในรอบแบบ ในรอบ หนึ่ง ปีถึง สอง ปีเลยนะครับ ที่ขึ้นมาทำ เจ็ดสิบ เหรียญได้อีกรอบเนี่ย หลังจากที่ร่วงลงไปต่ำสุดมากในปีที่แล้วนะครับ ถึง ถึงประมาณหลักนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด เหรียญเองนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา เจ็ดสิบ เหรียญแล้วนะ ในปีนี้ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะมากๆ แล้วก็ทำออเขาเรียกว่าเกือบเป็น เป็น high ในรอบ สอง ปีแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นราคาน้ำมันก็ดู ดูจะเป็น bullish นะ ดูจะไปต่อได้นะครับ ใครเทรดน้ำมันก็พิจารณาในโซนของ bullish นะครับ อาจจะต้องรอย่อแล้วค่อยเข้านะ โอเคนะครับ นี่คือภาพรวมต่างๆ ในส่วนของข่าวนอกตารางทั่วโลกนะครับ ในวันนี้ที่น่านะครับติดตามนะครับ ที่จะกระทบกับการเทรดของเรา ทีนี้ในส่วนของนะครับ Daily Brief Signal ของเราในวันนี้วันที่ เจ็ด เนี่ย เรามี สอง คู่ด้วยกันก็คือทองคำกับ เอ ยู นะครับ รอบายได้ทั้งคู่เลย เดี๋ยวเราไปดูนะครับกราฟกัน สำหรับตัวนะครับคู่ของ ทองคำนะทองคำอ่ะแน่นอนว่านะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยพอนอนฟาร์มออกมาแย่ปุ๊บนะครับดอลลาร์อ่อนค่าทองคำพุ่งขึ้นนะครับถามว่าโอเควันนี้เราจะเป็นยังไงก็แน่นอนนะครับถ้าเด้งขึ้นไปแบบนี้ได้นะเราก็มองว่าเออฝั่ง buy ยังดูนะครับน่าสนใจ แต่ว่าเราจะไม่ buy ทันทีนะครับเราจะรอจนกว่าราคาจะลงมานะครับที่ประมาณโซนหนึ่งแปดเจ็ดหกจนถึงหนึ่งแปดหกเจ็ด โซนนี้นะครับแล้วมีสัญญาณกลับตัวของแท่งเทียนนะเราค่อยเริ่มเข้าออเดอร์ นะครับเพราะว่า ต้องบอกว่า มันยังมีโอกาสนะครับที่จะ ร่วงลงมาทดสอบรอบก่อนแล้วค่อยเด้งขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยเราควรรอเข้าโซนด้านล่างดีกว่านะแต่ถ้าหลุดหนึ่งแปดหกสามเนี่ยอันนี้ต้องพิจารณาอาจจะต้องตัดขาดทุนไปก่อนนะครับหรือถ้าใครทนได้ก็ไปรอที่โลเลยหนึ่งแปดห้าหกนะถ้าใครจะ ถือรอทั้งแถวนั้นก็ได้นะครับหนึ่งแปดห้าหกก็เป็นอีกโซนหนึ่ง นะ ที่ถ้าหลุดตรงนี้ก็คือหลุดจริงๆแล้วแหละนะครับอ่ะโอเคส่วนเป้านะครับของทองคำเนี่ยก็อยู่ที่สองแนวแล้วกันก็คือหนึ่งแปดแปดเก้านะครับตรงนี้นะถ้าลงไปตรงนี้แล้วเด้งกลับขึ้นมาหนึ่งแปดแปดเก้าเป็นแนวแรกแล้วก็ไปที่ไฮของของช่วงประมาณกลางสัปดาห์ก่อนนะครับคือหนึ่งเก้าศูนย์แปดตรงนี้นะครับนี่คือทองคำนะ ก็รอเล่นตามนี้นะครับในส่วนของคู่ต่อมา เอ ยู เอ ยู Time Frame Day เนี่ยแน่นอนนะครับว่าเป็นแท่งเทียนที่จะ อยากขึ้นต่อเลยนะครับตามแนวโน้มใหญ่ Time Frame Day นะ เป็นแท่งเทียนแบบ bullish นะครับ แล้วทีนี้พอมาดูใน Time Frame เอช หนึ่ง เนี่ยเราก็จะเห็นว่าครับราคาเนี่ยก็สามารถมาปิดเหนือเส้นสองร้อยได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเราคิดว่านะอาจจะเกิดการ ร่วงลงมานะครับก่อนอีกสักรอบหนึ่งก่อนค่อยเด้ง ดังนั้นแล้วเนี่ยให้รอเข้าที่แนว ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าห้า จนถึง ศูนย์จุดเจ็ดหกเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับโซนนี้จะดีกว่าแล้วค่อยเข้านะคือมันอาจจะขึ้นได้เลยแหละนะครับแต่ว่าเราไม่แนะนำให้ไปเสี่ยงทันทีนะครับเรารอว่าย่อลงมาก่อนดีกว่าถ้ามีสัญญาณกลับตัวแถวนี้ค่อยเข้านะครับแต่ถ้าหลุด ศูนย์จุดเจ็ดหกแปดหนึ่งศูนย์ อันนี้ก็พิจารณาตัดขาดทุนได้เลย นะเพราะว่าจะลงไปต่อนะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นละหรืออาจจะไซด์เวย์ก่อนนะครับในส่วนของเป้าเนี่ยที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองแปด นะ ไฮของช่วงสัปดาห์ก่อน และก็ถ้าทะลุขึ้นไปได้อาจจะไปได้จนถึง ศูนย์จุดเจ็ดแปดศูนย์สี่เจ็ด เลยนะครับ นี่ก็คือในส่วนของ นะครับรายการเช้านี้มีซิกของเราในวันนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยทาง ZFX Thailand ทั้งสองช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเราขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ